ครับพ่อแม่พี่น้องแมวบองปูนกรุบกรุบคะเนี่ยครับผม มื้อนี้สิมาย่าง ปลากระเบนพี่น้อง ย่างกัน ใบตองเนาะนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับ เทื่อแรกพี่น้องเทื่อแรกบ่เคยกินเลยครับเนี่ย กำลังดังไฟพี่น้อง ไปมาพี่น้อง เอาลงเต้าเลยครับผม กระเบนย่างกระเบนย่างพี่น้องเทื่อแรกในชีวิตลองเบิ่งพี่น้อง <laughs> มาพลิกกันพี่น้องพลิกกันเบิ่ง กำลังได้ทีเลยครับผม เอ้ย ไม่แต่ใบตองเหรอคือ โอ้แต่ตอนป้ากับใหม่น้ำเลยนี่ <laughs> นี่ปีกมัน <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องบ่เคยครับผม ไอ้แต่มันสุกเนาะ มาพี่น้องลองเบิ่งครับผมสุกแล้วพี่น้อง นี่ ครั้งแรกเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยนี่ทางมันอยู่พี่พี่น้อง <laughs> ทางมันอยู่ทางนี้ อัดคลิป นี่พี่น้อง นี่ เออคนห่วยๆครับผม เถื่อแรกพี่น้องมาลองกัน <laughs> เป็นตาแสบอยู่พี่น้อง มันได้กินใบตองเนาะหอมๆ
อยากกิน
อืม อุ้ยพี่น้องเบิ่ง เป็นตาแสบอยู่ครับ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง ก่อนอื่นกะ ดับข้าวก่อนเป็นตาข้าว อืมหอนๆเออเออ พี่น้องเทื่อแรกเด้อครับนี่ ครั้งแรกในชีวิต ลองเบิ่งพี่น้อง <laughs> ปลากระเบน เออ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  อืมบ่เดี๋ยวสอนมา นี่พี่น้องแจ่วซีฟู้ด แซ่บอยู่พี่น้อง เนื้อแน่นๆ แซ่บครับแซ่บ เนื้อออกแน่นๆ คือเนื้อคือเนื้อหยังคือเนื้อหยังกับบ่คือ อืม ได้ได้อยู่ อืมหอนๆแล้วพี่น้อง อืมเป็นแบบนี้เอง ปลากระเบนพี่น้อง เออเออเออ <laughs> อืม กระเบนหมกใบตองครับ โอ้หางมันหางมันใหม่ไปแล้ว แมงวัน แสงมันจ่าคักเนาะ อืม อืมพี่น้อง เบิ่ง อืม ได้อยู่พี่น้อง อืม แสบอยู่ เนื้อมันแน่น อู้เธอแหลกเลยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อไผบ่เคย อืม แซ่บพี่น้อง อืม ลองวาซาบิเบิ่งพี่น้อง คันว่าอาหารทะเลมันต้องคู่กับวาซาบิเนาะ นี่พี่น้อง ให้ขึ้นหูดังไปเลยครับผม โอ้ยแสงกล่องบ่ได้ อืม ถ้าว่าของทะเลขาดบ่ได้พี่น้องวาซาบิ สำหรับผมนะผู้อื่นบ่ฮู้ เนื้อหลายพี่น้องเนื้อหลายอยู่ อืม ได้การได้การพี่น้อง ไม่ธรรมดา เหลา อืมให้ขึ้นหูดังไปโหลดนี่ ครับพี่น้อง เบิดซ้ำนี่บ่เบิดซ้ำนี่เดี๋ยวพี่น้อง มันสิเด็กกินแต่ช่วงหลังมัน อืม อืม แม่นบ่ อันนี้เป็นหยังเอ้า อ๋ออันนี้เป็นกลาง เป็นกลางพี่น้องด้วย อืม ต้องลองเลยพี่น้องเกิดมาชาตินี่ ผมบ่เคยกินหยังก็สิกินเบิดล่ะ อืม แซ่บๆพี่น้อง ต้องลองนะครับเมนูนี้ใครยังไม่เคยต้องลอง เอาไปหมกใส่เอาไปย่างใส่ใบตอง บ่ต้องปรุงเครื่องหยังพี่น้อง กินใบตองก็หอมแซ่บอยู่แล้ว อืม อืมมันสิไม่เนื้อแต่ส่วนข้างหลังพี่น้อง นอกนั้นก็บ่มีหยังดอก อืมกำลังแสบกำลังแสบเบิร์ดจ่อย <laughs> เบิร์ดเลยเหรอพี่น้อง ยังแสบอยู่ อืม อืมนี่กลางมันสิอยู่แบบนี้ สิมีสิมีเนื้อข้างล่างอีก อืม อันนี้คือเนื้อพี่น้องอืมโอ้ยเกือบแมันแต้วถิ่มเนาะ <coughs> กลางมันก็บ่แข็งหรอกพี่น้องกลางอ่อนๆ อืม รอเบิ่งทางผีเบิ่ง เนี่ย โอ้มันมีเนื้อ อืม เบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ซากแล้วไปลองมึงเด้อไผบ่เคยกิน ปลากระเบนครับผม ปลากระเบนย่าง ห่อใบตอง <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เท่านี้แหละครับผม แซ่บๆคือเก่าครับสวัสดีครับ